สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ <laughs> ไฟสว่างนะคะ วันนี้เราจะมาแกงเหลืองนะคะ แกงเหลืองค่ะ มะละกอกับปลากระบอกนะคะ ในกระทะของเรานี่ก็จะเป็นน้ำนะคะ น้ำแกงนะคะ น้ำแกงเหลืองนะคะ นี่ค่ะ น้ำ3ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็กับ พริกแกงเหลือง3ช้อนโต๊ะนะคะผสมกันนะคะ ตอนนี้กระทะของเราก็เดือดแล้วนะคะ อร่อยนะคะ แกงเหลือง วันนี้ปลากระบอกสดใหม่ค่ะ วันนี้เราจะใส่ มะละกอนะคะ นี่ค่ะ มะละกอจากสวนใหม่สดนะคะ หมดนี้ก็500กรัมค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเคี่ยวมะละกอก่อนนะคะ เต็มกระทะไม่เอ่ย มะละกอสดใหม่นะคะ เน้นย้ำนะคะ <laughs> เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเต็มกระทะไป ประมาณนี้นะคะ เราจะเคี่ยว <coughs> ไปเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวมะละกอไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเปื่อยนะคะสักประมาณ2พุ่งนะคะ นี่ค่ะ เปิดให้ดูก่อนนะคะ นี่ค่ะกำลังจะเดือดแล้วค่ะ อาทัพพีคนสักนิดนะคะ นี่ค่ะ ให้เดือด2พุกนะคะ ถ้าท่านชอบเปื่อยเปื่อยๆนะคะ กินนิ่มๆสบายๆ ท่านก็เคี่ยวไปสัก10นาทีนะคะ แต่ถ้าใครชอบกรุบๆนะคะ ก็2พุ่งก็พอค่ะ <laughs> อร่อยค่ะ มะละกอมีประโยชน์ไหมคะ มีค่ะมากมายนะคะ ไปค้นคว้ากันเองนะคะ <laughs> กินอร่อยด้วยค่ะ เอาละค่ะ ปิดไว้ก่อนนะคะ ให้เดือดสัก2พุ่งนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูค่ะ <coughs> มาดูปลาค่ะ ปลา เมื่อกี้เราบอกว่าปลาสดใหม่นะคะ นี่ค่ะ วันนี้ปลากระบอกนะคะ เราซื้อมานะคะ เราก็ทำให้เรียบร้อยนะคะ ดูค่ะ สดใหม่นะคะ นี่ ล้างสะอาดนะคะ มีทั้งหมดก็9ตัวนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะใส่สัก5ตัวนะคะ นี่ค่ะ โชว์ก่อนค่ะ โชว์ปลาค่ะ อร่อยนะคะ สดใหม่ค่ะ การจะทำกับข้าวให้อร่อยนะคะ ผักต้องสด ปลาต้องสดค่ะ วันนี้แกงเหลืองนะคะ อร่อยค่ะ เอาละค่ะเดือดแล้วนะคะเราก็จะปรุงรสนะคะเพื่อให้มะละกอแซ่บๆค่ะ อันนี้เราไม่ต้องการแล้วก็ไม่เอานะคะช้อนทิ้งไป เป็นฟองนะคะฟอง ปรุงรสนะคะปรุงรสด้วย วันนี้ส้มมะขามนะคะปรุงรสด้วยส้มมะขาม ส้มมะขามสัก3ช้อนโต๊ะ ค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลาสัก3ช้อนโต๊ะนะคะ โดยประมาณนะคะชิมตามใจชอบเลยค่ะตามใจปรารถนานะคะ รสชาตินี่ก็ ใครชอบยังไงก็ชิมไปอย่างนั้นเลยค่ะนะคะ ขอให้เดือดอีกสักนิดนะคะต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลค่ะน้ำตาลปี๊บหอมๆนะคะ วันนี้ไม่ได้เคี่ยวนะคะเอาสักก้อนเดียวนะคะ ชิมแล่มๆค่ะ หวานแล่มๆค่ะ ไม่ต้องหวานเยอะนะคะ เปรี้ยวนำนะคะเพราะว่าคนทำชอบ <laughs> คนทำชอบเปรี้ยวค่ะเปรี้ยวนำค่ะ นะคะใส่ไปแล้วนะคะเดี๋ยวก็ตอนนี้ก็รอค่ะรอ3รสนะคะเวลาชิมค่ะ นะคะ ตามใจ ใครชอบเค็มนำก็เค็มนำนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็หวานนำนะคะแต่คนทำชอบเปรี้ยวนะคะหวานเค็มนะคะ3อย่างนะคะดูนะคะอะไรนำหน้าคืออันนั้นเด่นค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มนะคะ เห็นไหมคะมะละกอเห็นไหมมะละกอถ้าใหม่นะคะเวลาสบมาเนี่ยจะใสสวยค่ะ นะคะ แล้วก็กินแล้วก็จะกรอบค่ะ นี่ค่ะนะคะ จะลองชิมสักนิดนะคะ ชิมด้วยกันนะคะ อย่าลืมนะคะใครชอบเปื่อยทำไปเลยค่ะเคี่ยวไปเลยค่ะ ชิมด้วยกันนะคะอร่อยค่ะ กำลังดีเลยค่ะอย่างละ3ช้อนนะคะ อร่อยค่ะเวลากินต้องกินกับไข่ทอด กินกับปลานะคะปลาทอด วันนี้ไฟไม่ค่อยสว่างนะคะ สว่างพอใช้ได้ค่ะ เคี่ยวต่อไปตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องใส่เอาปลาใส่ก่อนนะคะปลา ลืมไปค่ะ ขอเป็น ยอดอะไรนะคะยอด มะยมยอดมะขามแล้วก็ยอดมะยมค่ะเพื่อน้ำของเราจะได้กลมกล่อมนะคะ จากนั้นก็จะเป็นพริกค่ะพริกสวนขี้หนูสวน10 เม็ดนะคะแล้วก็ อะไรคะเนี่ย หอมค่ะ กินแล้วจะได้ไม่เป็นหวัดนะคะเดี๋ยวไอ้นี่เอาไว้ใส่โรยหน้าค่ะอันนี้เราก็จะใส่ปลาลงไปนะคะ ปลาลงไป เอา4 ตัวก่อน เพื่อเอาอีกตัวหนึ่งเอา5 ตัวค่ะปลา5 ตัวก่อนนะคะเต็มกระทะแล้วค่ะเดี๋ยวแค่ที่เหลือค่อยใส่ค่ะเอาปลาลงไปเพื่อที่จะให้น้ำหวานค่ะ น้ำของเราจะได้กลมกล่อมนะคะปลาลงไปแล้วค่ะแล้วให้เดือดนะคะให้เดือด2 พุ่งก็พอนะคะ ปิดช่วยหน่อยจะได้เดือดเร็วๆค่ะ ปิดช่วยนิดนึง จะได้สุกเร็วๆค่ะ อร่อยนะคะลองทำดูนะคะเดี๋ยวสูตรจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ รอชมนะคะนี่ค่ะเดือดแล้วค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ ปลาก็ให้เดือด2 พุ่งนะคะจะได้สุกๆจากนั้น ก็จะใส่อันนี้เขาเรียกชะอมนะคะโรยหน้าให้เป็นผักเขียวสวยงามค่ะโรยลงไปค่ะชะอม ชะอมก็1 กำมือค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็สำเร็จแล้วค่ะเสิร์ฟทั้งกระทะนะคะวันนี้ <laughs> สวัสดีนะคะโชว์ปลาสักนิดดีไหม <laughs> ช่วยกันโชว์ปลาสักนิดหนึ่งนะคะดูสิ ดูปลาของเรานะคะปลาของเราสวยงามนะคะ นี่ค่ะเอาผักเขียวหน่อยนี่ค่ะ นี่ค่ะปลาสวยงามค่ะ ต่อไปก็โชว์มะละกอสักนิดหนึ่งเห็นไหมมะละกอของเราก็สวยงามค่ะ เสิร์ฟดังกระทะนะคะสวัสดีนะคะ แล้วพบกันนะคะครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ